การทำร้ายร่างกายกันก่อนดีกว่า จากงานเลี้ยงสังสรรค์นะของคนกันเองด้วยต้องบอกแบบนี้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นผู้ช่วยสสของก้าวไกลนะคะ
ค่ะ อืม
อยู่ในพื้นที่เดียวกันเขตติดกันเลย ไปร่วมงานเลี้ยงไปเจอกันในงานเลี้ยง ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรลึกๆกันหรือเปล่า เพราะมันไปเกิดเหตุการณ์กระทืบกันทำร้ายร่างกายกัน ตามไปตีเขาถึงร้านสะดวกซื้อ ผู้ที่บาดเจ็บหนีหัวซุกหัวซุนแล้วนะคะ เข้าไปร้านสะดวกซื้อ คนร้ายเนี่ยยังตามไป ผู้ก่อเหตุยังตามไป แล้วก็ไปกระทืบซ้ำต่ออีกด้วยนะคะ ล่าสุดตอนนี้มันดูเหมือนว่าจะกลายเป็นเรื่องบานปลายหรือไม่ระหว่างสสต่อสสหรือว่าคนในพรรคกันเอง ล่าสุดมีความคืบหน้าออกมานะคะ เพราะว่าผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่าในตู่เนี่ยค่ะเขาก็ยืนยันนะบอกว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกันในเชิงพรรคการเมืองหรอก เป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว แต่ไม่ยอมเล่าหรือไม่ยอมตอบคำถามสื่อนะคะว่าไม่พอใจอะไรถึงไปตีเขาสาหัสขนาดนั้น นี่เป็นภาพของนายตู่นะคะภาพที่นายตู่เนี่ยเอามาโชว์นายปริญญาหรือนี่ค่ะนายปริญญาหรือว่านายตู่อายุ สี่สิบหก ปี เป็นคนสนิทของนายอนุสรณ์หรือว่าทนายเอ๊ะแก้ววิเชียร สสก้าวไกลเขตสามนนทบุรีนายตู่มามอบตัวค่ะคุณผู้ชม เดินทางมามอบตัวกับตำรวจที่สภ.บางกรวยนะคะ หลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายเบนกิติพัฒน์อายุ สี่สิบสี่ ปีนายเบนเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยของคุณปัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์ สสก้าวไกลเขตสองค่ะ พื้นที่นนทบุรีเหมือนกัน ได้รับบาดเจ็บจนกระโหลกร้าวเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานสังสรรค์วันที่ สิบสาม มกราคม โดยนายตู่ปริญญาเดินทางมามอบตัวนะคะคุณผู้ชม มีการขี่มอเตอร์ไซค์นะเป็นมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ฝ่าวงล้อมนักข่าวเข้ามานะไปจอดอยู่ที่ด้านหลังสภ.บางกรวย แล้วก็มีการเสียบกุญแจรถคาไว้ด้วยนะคะ เหมือนว่ารีบไปรีบกลับนะ แล้วก็มีการขึ้นไปพบกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก่อนที่ดร.แก้วค่ะ ประธานกตตร.จังหวัดนนทบุรีนะคะ จะเดินทางมาควบคุมตัวในตู่ไปทำการสอบสวน โดยในตู่ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดเลยนะคะ บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับตำรวจขณะที่ทนายเอ๊ะ สสก้าวไกลเขตสามบอกแบบนี้ค่ะว่าในตู่เนี่ยเป็นสมาชิกพรรคสมัครเข้ามาช่วยงานที่พรรคก้าวไกล ปมที่เกิดขึ้นนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพรรค พรรคต่อพรรคพรรคกับสมาชิกในพรรคไม่ได้มีความขัดแย้งกันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะของนายตู่กับนายเบน
ก็เหตุการณ์สรุปคร่าวๆเป็นไปตามที่ผมแถลงในเพจเลยครับ ครับ
เรื่องนี้ยังมีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมบอกว่าทนายเอ๊ะเนี่ยเดินทางมาเป็นพยานนะคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
รู้จักกับนายตู่ประมาณ สองสาม เดือนเท่านั้น
เพิ่งรู้จักกันสองถึงสามเดือน
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะไม่รู้หรอกว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรทุกอย่างเป็นไปตามที่แถลงการใน
ก็เหตุการณ์สรุปคร่าวๆเป็นไปตามที่ผมแถลงในเพจเลยครับ
Faceb เลยค่ะที่บอกว่าตู่เนี่ยเพิ่งเข้าทีมมาได้
ครับ
สองสาม เดือน ไม่ได้มีตำแหน่งแต่งตั้งขนาดว่าเป็นผู้ช่วย หรือว่าผู้ติดตามหรอกค่ะ แต่เป็นผู้ที่เข้ามาช่วยงานเป็นทีมงานนะคะคุณผู้ชม ในคืนเกิดเหตุเนี่ยตนก็เห็นแค่ว่ามันมีเรื่องของการตบหัวกันเกิดขึ้น เห็นว่ามีคนจับแยกแล้วนะ
ก็เหตุการณ์สรุปคร่าวๆ
ก่อนตนได้เข้าไปนะคะ ยกมือไหว้ในเบนด้วยซ้ำไป ทราบเพียงว่าทั้งสองคนเนี่ยมีเรื่องขุ่นเคืองใจกันอยู่ เบนเนี่ยเป็นผู้ช่วยสสในพื้นที่อำเภอเมือง ไม่ได้มาช่วยในเขตบางกรวย
รู้จักกัน
ส่วนตู่เนี่ยมาขอช่วยงานเขาสามเดือนตนเห็นว่าตู่เป็นคนที่กว้างขวางในพื้นที่ค่ะเป็นประธานชุมชน
ไม่มี
ก็เลยประสานให้มาช่วยทำเรื่องอย่างเช่น การทำความสะอาดพื้นที่บิ๊กคลีนนิ่งก็คือเป็นกิจกรรมกิจกรรมไปแบบนี้นะคะ ส่วนตัวของทนายแอ๊ะกับทนายเอ๊ะกับคุณปัญญารัตน์เนี่ยยังไม่ได้คุยกันค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดตาก ย้ำอีกทีสสนนทบุรีก้าวไกลไม่ได้ขัดแย้งกันค่ะ
ในพรรคเรา ทุกคนเท่ากันอยู่แล้วครับ ความเห็นหรือการทำงานเนี่ยพี่ๆก็ทราบนะครับมันมีทั้งเห็นด้วยเห็นหรือเห็นต่างแต่พรรคเรามี process ครับมีกระบวนการมีคณะกรรมการทุกอย่างอยู่ใน process หมดนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะนะครับผมถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ถูกตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับแต่พรรคเนี่ยมัน มันเป็นนิติบุคคลนะครับเออแล้วก็ข้อเท็จจริงมันยังไม่ได้ฟังความทั้งสองด้านนะครับก็ไม่อยากให้กระทบไปถึงพรรคคือจริงๆผมอยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับผมรักพรรคนี้มาก นะครับก็อยากมีอะไรก็ให้มาที่ผมคนเดียวดีกว่าครับ
ก็คือยืนยันมีความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ไม่มีคำว่าความขัดแย้งพี่คือคือเราทำงานเนี่ยเราเห็นทั้งเห็นร่วมกันเห็นต่างกันแต่กระบวนการเห็นต่างผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเห็นต่างกันเราก็ยกมือโหวตใช่ไหมครับมันก็เอาตามเสียงข้างมากมันมี process ของมันอยู่แล้วนะครับมันไม่มีคำว่าความขัดแย้งครับ
ยืนยันนะคะว่าไม่มีความขัดแย้งรักพรรคมาก คือจะมาทำอะไรให้พรรคเสื่อมเสียทำไมนะอยู่กันมาตั้งแต่อนาคตใหม่เลย
อืม
ทางด้านของตำรวจบ้างค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรนนทบุรีนะคะ บอกว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยวันที่ สิบสาม นะหลายคนบอกเอ๊ะทำไมกว่าตู่จะมามอบตัวมันนานจังเลยนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีปรารถนาท่านบอกว่าจริงๆในตู่เนี่ยนะได้มีการประสานกับตำรวจอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ให้การเบื้องต้นบอกว่าใช้มือซ้ายเนี่ยตบหัวไปสองครั้ง แล้วก็เดินแยกออกมา ทั้งหมดเป็นปมความขัดแย้งส่วนตัว ส่วนเรื่องของการรุมทำร้ายที่บอกว่ามี ห้า คนตามกระทืบเขาไปจนถึงร้านค้าเนี่ย ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของนายตู่นะคะ
อืม
เขาก็บอกแค่ว่ากลุ่มนั้นเนี่ยเขาไม่ได้สั่ง เขาไม่ได้สั่ง
อืม
ไปตีกันเอง เขาไม่ได้สั่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็คงจะต้องมีการสอบสวนพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะแล้วพยานไม่น่ายากเต็มงานไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
คนเต็มงานเลยค่ะ
อืม แล้วที่แน่ๆคือเขาก็เจ็บหนักด้วยนะวันนั้นนะคะ
อืม
จากสภาพบาดแผลที่เกิดขึ้น